กลุ่มต่อต้านในกาซาลุยเดือด บีบอิสราเอลขอหยุดยิง วันที่ 6 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูความเคลื่อนไหวในปาเลสไตน์บ้าง เนื่องจากช่วงนี้สปอตไลท์มันส่องไปที่วิกฤตซีเรียเป็นหลัก ศึกตัวแทนของสหรัฐและอิสราเอล โดยใช้กองกำลังติดอาวุธกลุ่มกบฏต่อต้านรัฐบาลอาซาดของซีเรียกับกลุ่ม IS แต่ว่าที่กาซาไม่ได้เงียบนะคะ ยังรบกันเดือดพลั่กในภาคพื้นดิน เพราะกลุ่มต่อต้านยังไม่ได้ยอมจำนน แม้อิสราเอลจะเร่งกวาดล้างครั้งใหญ่ กองกำลังทหารของกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ประกาศว่ากลุ่มนักรบของเขาสามารถโจมตีกองกำลังทหารอิสราเอลทำให้เสียชีวิตคราวเดียวเลยนะคะ 50 ราย ถือว่ามากที่สุดนะ เมื่อก่อนนี้ว่า 22 รายก็ตื่นตกใจช็อกกันไปแล้ว ครั้งนี้คราวเดียวนะคะ แค่ที่เดียวครั้งเดียวเสียชีวิตทันที 50 ราย ใช้ระเบิดสังหารบุคคลบริเวณใกล้มัสยิดอัลฟาลา ในย่านเมืองเทลอัลฮาวา ตอนใต้ของกาซานะคะ อันนี้เป็นการขัดขวางแผนเร่งผนวกพื้นที่ในกาซาและเวสต์แบงก์ของอิสราเอลนะ ก่อนทรัมป์เข้ารับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคม 2025 จะสังเกตเลย อิสราเอลเน้นมากเร่งมากผนวกเวสต์แบงก์กวาดล้างปาเลสไตน์ กลุ่มต่อต้านได้มีการเผยแพร่ภาพการซุ่มโจมตี 3 ครั้ง เขาให้ชื่อปฏิบัติการของเขาว่าชัยชนะเพื่อโลหิตแห่งซินวา นั่นก็คือแก้แค้นให้หัวหน้าของเขานะคะ ปฏิบัติการครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ใกล้มหาวิทยาลัยในย่านอัลจานีนา ตะวันออกของราฟาในฉนวนกาซาทางตอนใต้ นั่นคือกาซาซิตี้ก็ลุย ราฟาก็ลุย ติดเวสต์แบงก์คือตอนเหนือของกาซาก็ลุย นักรบของกลุ่มต่อต้าน โจมตีรถปราบดินดี9ของกองทัพอิสราเอลใช้กระสุนอัลยาซิน 105 ถึงแม้จะดูเหมือนไม่มีฤทธิ์เดชแต่ก็ทำลายรถถังรถปราบดินของอิสราเอลได้ตลอดมา นอกจากนี้ก็ยังมีการโจมตีรถลำเลียงกองทัพอิสราเอลนะคะจัดไป 2 คันในวันเดียว โดนอีกแล้วด้วยเมอร์คาวารถถังชื่อดัง ก็ใช้อัลยาซิน 105 นี่แหละค่ะทำลายราบอีกหนึ่ง แน่นอนมีเสียชีวิตบาดเจ็บแน่ เพราะบอมรถถังขนาดนี้นะคะ นอกจากนี้มีการโจมตีอาคารที่ฐาน IOF จำนวนหนึ่งรวมตัวกันเป็นฐานชั่วคราว โดยการซุ่มโจมตี เขายืนยันว่าการซุ่มโจมตี การรุกรบแบบหน่วยจรยุทธ์ยังคงดำเนินอยู่อย่างเข้มข้น แม้ว่าอิสราเอลจะโจมตีด้วยปืนใหญ่ และก็ถล่มทางอากาศอย่างหนักใช้โดรน แล้วก็ใช้ ระเบิดหมายถึงบอมจากเครื่องบินรบนะคะ ก็ยังไม่สามารถกดให้เขายอมจำนนได้อย่างเต็มที่ ความฝันของอิสราเอลตอนนี้ก็คือยึดให้หมด รอทรัมป์มาประทับตาสแตมป์ นอกจากนี้มีการโจมตีชุมนุมของฐานอิสราเอลที่สโมสรบริการของอิสราเอลในจาบาเลีย ตอนเหนือของฉนวนกาซาอันนี้ก็ใกล้เวสต์แบงก์มากเลย ทำลายรถยนต์อิสราเอล2 คัน ใช้ระเบิดรถถัง ที่มีประสิทธิภาพในการให้ระเบิดแรงสูง เรียกว่าจัดหนักแถวทาวอัลฮาวานะคะใกล้เวสต์แบงก์การต่อสู้ในเวสต์แบงก์ยังคงดำเนินอยู่อย่างเข้มข้น เพื่อขัดขวางการประกาศยึดพื้นที่ควบรวมเวสต์แบงก์อย่างเบ็ดเสร็จของรัฐมนตรีว่าการสายเหี่ยวอิสราเอลสมอทริชขณะ ให้สัมภาษณ์นะคะยิ้มปลาบปลื้มมากว่าทรัมป์จะมาเขาจะยึดหมด แต่ที่สนามรบสมอทริชไม่ได้ไปนะคะยังลุยกันเดือด นอกจากนี้สื่อ Axios ของสหรัฐ ออกมารายงานเหมือนกันวันนี้เองนะคะว่าอิสราเอลยอมเสนอหยุดยิงต่อกลุ่มฮามาสเสนอข้อเสนอใหม่ค่ะให้บรรลุการหยุดยิงแลกเปลี่ยนนักโทษแบบชั่วคราวในฉนวนกาซา ซึ่ง ทางฮามาสกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ก็เปิดรับนะคะเมื่อกาตาร์ เขาเรียกว่าล็อบบี้พยายามคุยเขาก็เปิดท่าทีถ้าเงื่อนไขรับได้ก็จะรับเจ้าหน้าที่อิสราเอลรายหนึ่งนะคะให้สัมภาษณ์กับ CXS นั่นแหละบอกว่า ทางอิสราเอลหวังว่า ทางฮามาสจะยอมรับที่จริงเขาหวังว่าสังหารซันวาซึ่งเป็นอดีตผู้นำกลุ่มฮามาสสำเร็จการหยุดยิงในเลบานอนด้วย การจะกลับมาของทรัมป์ด้วยน่าจะสยบกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ได้และน่าจะยืดหยุ่นมากขึ้นแต่จริงๆในทางปฏิบัติในภาคพื้นดิน การต่อสู้กลับถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นและเด็ดขาดยิ่งกว่าเดิมค่ะ ในท้ายที่สุด Axios นี้ยังเขียนรายงานอีกนะคะว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลซึ่งไม่ขอเปิดเผยนามบอกว่าอิสราเอลกำลังรอคำตอบจากฮามาสต่อข้อเสนอใหม่ล่าสุดของพวกเขา หากว่ากลุ่มขบวนการต่อสู้ปาเลสไตน์ตกลง คณะผู้แทนจากอิสราเอลจะส่งไปยังไคโรคือไคโรยังเป็นตัวตึงตัวสำคัญนะคะเพื่อสรุปรายละเอียดของข้อตกลงรวมถึงจำนวนนักโทษจำนวนวันที่หยุดยิงและจำนวนตัวประกันชาวปาเลสไตน์ที่จะแลกกันที่จริงที่ไคโรตอนนี้เคลื่อนไหวหนักมากเนื่องจากสามารถจับมือให้กลุ่ม เคลื่อนไหวนะคะ Resistance ของปาเลสไตน์มาจับมือโอเคกัน ตอนนี้โดยมีจีนเป็นกาวใจเนี่ยปาเลสไตน์สายฟาตากับสายฮามาสตกลงยินยอมตั้งคณะบริหารภาคพลเรือน อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ไคโร และตอนนี้ถ้าฮามาสตอบโอเคไป อิสราเอลก็จะส่งคนไปที่ไคโร ยืนยันให้หยุดยิง ตอนนี้จะเห็นนะคะ เป็นการแข่งกับเวลาระหว่างกลุ่ม ที่หมายถึงภาคการเมืองนะ ทางไตรภาคีระหว่างจีน ซาอุดีอาระเบีย อิหร่านกำลังผลักดันเรื่องการตั้งปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการในสหประชาชาติ แล้วทางอียิปต์ก็เป็น center จัดตั้งคณะบริหารปาเลสไตน์หลังหยุดยิง นี่ในแง่การสู้รบเนี่ยเมื่อทาง Resistance ยังไม่ยอมจำนน อิสราเอลก็เลยต้องยอม คือยอมถอยมาก้าวหนึ่งยอมหยุดยิงเพราะอะไร เพราะว่าแรงกดดันมหาศาลนะคะ ภายในอิสราเอลก็แตกกันหนัก เขาบอกว่าทำไมไม่หยุดยิง อยากได้ตัวประกันคืน ยังเหลือเกือบร้อย ตายไปเร็วๆนี้อีก 6 ราย เมื่อวานนี้เอง ฝีมืออิสราเอลถล่มนั่นแหละ ก็เลยยิ่งถูกกดดันใหญ่ ที่สำคัญอิสราเอลเปิดศึกนะคะ เปิดศึกขยายขอบเขตสงครามไปที่ซีเรีย หนุนกลุ่มกบฏและ IS โค่นรัฐบาลบาชาร์อัสซาดเจอต่อค่ะ รัสเซียไม่ยอม อิหร่านไม่ยอม วันนี้รัสเซีย อิหร่าน อิรัก ประชุมกันเตรียมลุยครั้งใหญ่ ก็คืออิสราเอลสหรัฐกำลังต้องโรมรันกับพันธมิตรรัสเซียซีเรีย อิรัก อิหร่าน อย่างดุเดือด จึงต้องยอมถอยก้าวหนึ่งในกาซายอมเจรจาหยุดยิงค่ะ